พี่สิงห์คิดว่าภรรยามีส่วนสำคัญขนาดไหนที่จะมาช่วยในเรื่องการทำธุรกิจของพี่สิงห์ในวันนี้
ผมว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเติบโตมากในทุกวันนี้นะครับ ให้เขาเล่าให้ฟังก็ได้ว่าเฮ้ยจริงๆทำไมเขาถึงตัดสินใจอ่ะช่วยในการทำธุรกิจครึ่งหนึ่งของผมเลยที่ทำให้ผมมาสนับสนุนให้ผมมาสำเร็จได้
ครับ ช่วงแรกที่โค้ชซิงเขาทำธุรกิจอะฮะ อย่างที่โค้ชซิงเมื่อกี้บอกว่าพี่จินไม่ได้เห็นด้วยทีเดียว ตอนนั้นคิดยังไง ช่วงแรกเลยที่แบบเริ่มทำเลย ที่เราแซวเขาประจำเนี่ยครับ
คือตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเหมือนแบบธุรกิจเนี้ยมันมันมันดึงเวลาเรา มันยากมันสำเร็จ
อืม
มันไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีธุรกิจอยู่แล้ว ทำไมเราไม่ทำของอันนี้ให้มันเติบโตไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่พอมานั่งคิดดูว่าเนี่ยเราทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ตอนพูดถึงทำธุรกิจส่วนตัว ทำมาสักพักหนึ่งเนี่ย เฮ้ย พอขายดีลงทุนเพิ่ม อ่ะ สต็อกอีก ส่งของอีก เจอน้ำท่วม เจอกีฬาสี <laughs> อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะมันเป็นอุปสรรคหลายๆอย่างที่เรา
อ่า
control ไม่ได้ พอเรามาทำลงมือทำจริงๆที่เป็นธุรกิจตัวเอง
อ่า
เฮ้ย มันไม่ง่าย มันไม่ได้ง่ายที่จะไปต่อใช่ใช่ใช่ที่เป็นธุรกิจใหม่ๆจริงใช่ค่ะ
เริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างละ อ่าไม่ได้สวยหรูเสมอไป ครับ
แต่ระหว่างนั้นน่ะ ไอ้ที่เราไม่เห็นด้วยกับเขาตอนแรกเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่ช่วยอะไรเลย
อืมอืม
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือไม่
อืม
เราไม่เห็นด้วย แต่ว่าเราก็ดูอยู่ห่างๆ อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำ แต่พอเราผ่านช่วงเอ่อ
ครับคืออ่า
ทำธุรกิจส่วนตัวมาเนี่ย ของจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้น
อ่า
ไม่ใช่ว่ายูมีธุรกิจส่วนตัวแล้วจบ ยูจะมีเงินแบบเป็นร้อยล้าน เป็นสิบล้านได้ อะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่
อ่า
ค่ะ ก็เลยกลับมานั่งทบทวนดูว่าแบบ
ครับ
เออ สิ่งที่เขาทำเนี่ย เฮ้ย เขาทำเพื่อครอบครัวนะ เขาทำเพื่อเรานะ เขาทำเพื่อลูกนะ แล้วทำไมเราถึงจะไม่ ไม่ ไม่ support เขาเต็มที่ มันมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่
อ่า
support
ครับ
จ้ะ
มีวันไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนไหมฮะ ที่ทำให้พี่จินเนี่ยเห็นเลยว่า เฮ้ย พี่ซิงเขาแบบเขาทำอะไรบางอย่างให้เราจริงๆ แล้วแบบเราอยากจะเริ่มช่วยเขาอ่ะ จุดเปลี่ยนจริงๆคืออะไรอะฮะ
จริงๆมันไม่ได้มีเป็นวันไหนนะคะ มันคือทุกวันเลย
ครับ
เขาเริ่มตั้งแต่วันแรกคือเขาตั้งใจมากว่าแบบเนี่ย
อืม
เออ เขาจะทำสำเร็จให้ได้ ก็ยังคุยกับเสีย คุณเสียนี่คือเป็นเพื่อน เพื่อนจริงเหมือนกันที่สมัยเรียนมา
ครับ
ก็คือคุยกันยังบอกว่าเสีย เลิก เลิก ไปยุให้เสียเลิกด้วย
ครับ
จริงๆนี่เสีย
เสีย
อ่า
เกือบเลิกเลยนะเนี่ย
ใช่ เสีย
อ่า
เลิกเสียเลิก
เพราะคนนี้เลยใช่ไหมฮะ
จริงที่เลิก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปยุด้วย
ครับ
นอกจาก เออ ไม่ ไม่แบบแอนตี้แฟนแล้ว ยังจะไปบอกไปเสีย เสีย เลิก เลิก เลิก
อ่า
ถ้า ถ้าแกเลิกนะ ซิงต้องเลิกแน่นอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า แล้ว แล้วผ่านอะไรมาฮะ จน จนสุดท้ายแบบเราแบบมาใจอ่อนอ่ะ
เรื่องความตั้งใจเขามากกว่า คืออย่างที่เห็นเลยค่ะ
ครับ
คือเขาไม่ ไม่ ไม่ drop คือสมมุติว่า เออ อยู่อย่างเงี้ย มาก็คือความตั้งใจอยู่อย่างเงี้ยตลอด ไม่ คือไม่เคยแบบว่าล้มเลิก ก็เลยคิดว่าเออ
อืม
ไม่มีเหตุผลที่เราจะไป ไป ไป ไปต่อต้านเขา เราช่วยกันแล้วทำให้มันดีขึ้น ไม่ดีกว่าหรอ ทำไมเราต้องไปแอนตี้เขา ไปต่อต้านเขา ทำให้แทนที่เขาจะสำเร็จเร็ว กลายเป็นว่าเขาสำเร็จช้าลง ถ้าเราช่วยเขาเราอาจเขาอาจจะเร็วขึ้น ก็ดีกว่าไหม
ก็คือสุดท้ายแล้วแพ้ความตั้งใจของโค้ชซิงนั่นเอง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเวลาเราเห็นแบบใครสักคนหนึ่งเขาตั้งใจจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ทำเล่นๆเนี่ยสุดท้ายแล้วแบบเราก็จะแบบเห็นอะไรบางอย่างแหละว่ามันอาจจะมีอะไรที่เราซ่อนอยู่เรามองไม่เห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยพี่จินหลักๆเนี่ยช่วยโค้ชซิงส่วนไหนบ้างอะครับอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึง
ปกติเนี่ยคือโค้ชซิงเขาจะทำคอร์ส Fight Your Fat ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเอ่องานต่างๆ ที่เวลาเวลาพูดใน center เวลาพูดใน Academy เนี่ย ก็คือเราจะช่วย support ในการทำสไลด์ ช่วยกันคิด ช่วยกันหาข้อมูล ช่วยกันดูว่า
อืม
เอ้ย เนี่ยเราควรจะเอาอะไรมาสอนทีมงานดี ที่จะทำให้ทีมงานเราเนี่ยไปต่อได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ่อเรื่องขายสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแนะนำสินค้าให้กับเอ่อเพื่อนให้กับคนรู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็คือจากแต่ก่อนนี้เราแบบไม่เอาเลยนะเราชวนเราแบบอยากบอกให้เลิกอย่างเดียวเลยไม่น่าเชื่อว่าแบบเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่เอาเอาเลย ใช่ใช่
จริงๆแล้วเนี่ย เอ่อในบริษัท Legacy เนี่ยผมถือว่าผมพูดเยอะมากๆเลยจริงๆแล้วแล้วถ้าทุกคนสังเกตอะผมจะเปลี่ยนสไลด์ทุกครั้งที่ผมพูด
ครับ
อย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภรรยาผมมาทำสไลด์ตลอดเลยอ่าคลิปวิดีโอให้ คือจริงๆผมว่ามันคืองานหลักแต่เป็นงานเบื้องหลังที่เขาแบบไม่ได้ออกหน้าอะไรเงี้ยแต่มันเป็นสิ่งที่สนับสนุนให้เราหรือบางทีเราไลฟ์หรือบางทีเป็นแอดมินให้เราอะไรเงี้ยสนับสนุนสิ่งที่บางทีเนี่ยมันต้องการคนช่วยอย่างเงี้ยมันเหมือนผมทำงานเบื้องหน้าเขาทำงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราลองคิดภาพดูบางหลายๆครั้งอ่ะผมเห็นบางคนน่ะพูดด้วยทำสไลด์ด้วยอาจจะทำไม่สวยทำไม่ได้ดีหรือตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เป็นแต่ภรรยาผมจะช่วยเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องมีเดียหมดหรือบางทีขายของผ่านช่องทางออนไลน์ผมก็ไม่ได้ทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือทำคนละส่วนมากกว่า
ผมสืบทราบมาว่านอกจากเรื่องพวกนี้เนี่ยมีเรื่องส่วนตัวหลายๆอย่างด้วยที่ทำให้เช่นการขับรถจริงหรือเปล่าฮะที่ว่ากันว่าพี่จินเนี่ยขับรถให้พี่ซิงแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือพี่ซิงไม่ขับเลยจริงไหมอันนี้อยากรู้ฮะ
ใช่ค่ะจริงค่ะจริงๆก็คือจริงว่าเรื่องขับรถเนี่ยคือไม่ได้เป็นงานของคนใดคนหนึ่งเนาะคนที่เป็นสามีภรรยากันเนี่ยจริงคิดว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผู้ชายอย่างเดียวหรือว่าไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิงอย่างเดียวแต่จริงมองว่าเขาเนี่ยปกติเนี่ยเขาพยายามจะตอบทีมงานตอบไลน์เอ่อตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งบางทีคุยโทรศัพท์
อืม
เป็นไปไม่ได้ที่คนเรามันจะ concentrate หลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันซึ่งการขับรถอะมันค่อนข้างอันตรายถ้าเราไม่ได้แบบโฟกัสกับมันอย่างนี้ใช่ปะคะ
อืม อ่า
ก็เลยคิดว่าเอ้ยก็ไม่เป็นไรไปด้วยกันทำไมเราไม่ไม่ทำให้เขาโฟกัสงานได้เต็มที่แล้วเราขับรถให้มันปลอดภัยจะดีกว่าไหม
ก็เลยขับให้เลยใช่ไหมฮะ
คิดแค่นี้ ใช่ใช่
แล้วผมก็ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกว่าโค้ชซิงเป็นคนที่ ไม่จำเส้นทางเลยเหรอครับจริงไหมครับพี่
จำไม่ได้เลยอ่ะ ปลาทองมากเลยเรื่องทาง
เพราะอะไรฮะทำไมเราถึงไม่จำเส้นทางเลยฮะ
อืมผมว่าผมจำไม่ได้อ่ะ ผมก็รู้สึกพยายามขับแล้วมันหงุดหงิดมันแบบว่าเออทำไมขับไปแล้วชอบหลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่า
ขนาดมันเป็นเรื่องตลกมากนะผมเปิด Google เหมือนคนอื่นอ่ะ Google Map ผมก็ยังหลงเลยผมรู้สึกเออเออแบบไม่พยายามดีกว่าว่ะรู้สึกว่าเออเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ความพยายามมากไปใช้ความพยายามจากเรื่องอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบรู้สึกว่าเออเราทุกครั้งที่เราทำแล้วมันมีปัญหาเราก็เลยช่างมัน
อ่า อืม อ่า
เราไปเอาเรื่องใหญ่ๆดีกว่าเรื่องเล็กๆเราไม่ค่อยอยากสนใจมากอะไรเงี้ย
อ่า มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งครับพี่ซิง คือเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะเคยรู้จักโค้ชซิงมานะฮะว่าโค้ชซิงจริงๆไม่ได้เป็นคนตลกเลย คือเป็นคนแบบเงียบๆขรึมๆหน้าโหดๆ คือถ้าเกิดนึกถึงพี่ซิงเนี่ยคือคนโหดๆคนหนึ่งที่หน้านิ่งๆเลย แล้วตอนเนี้ยทำไมถึงแบบปล่อยมุกโอ้โหแบบเละเทะเรี่ยราดตาม Facebook Social Media เนี่ยทำไมถึงแบบเปลี่ยนเป็นคนแบบบันเทิงได้ขนาดนี้อะฮะ
จริงๆแล้วเออผมก็เป็นคนไม่ค่อยชอบคุยกับใครเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอ่ะไม่มีอะไรเราไม่ได้แบบต้องการไปทำให้คนรู้สึกไม่ดีแต่บางทีเราแบบเราอายอ่ะคืออย่างเช่นบางทีแบบไม่รู้นะเป็นหรือเปล่าว่าจริงๆผมก็จีบผู้หญิงไม่เก่งคือผู้ชายบางคนพอผู้หญิงมามองมาปุ๊บเขามองสวนเลยคือแบบต้องส่งสายตาอะไรเงี้ยแต่เวลาใครจ้องตาผมผมจะหลบสายตาคือเราเป็นคนแบบไม่ได้เป็นคนมั่นใจอะไรขนาดนั้นแล้วเราก็ทำให้เราไม่กล้าพูดอะไรเราก็ไม่ได้พูดเก่งเราก็พยายามเงียบๆแต่ด้วยความเงียบๆของเราอ่ะแต่เราเป็นคนโอเคอะไรเงี้ยคนมันไม่รู้จะทำให้ทุกคนน่ะกลัวเราคนคิดว่าเราเป็นคนดุไม่
อ่า อืม
nice แล้วบางทีคนน่ะไม่กล้าคุยกับเราซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เราก็เป็นของเราแบบเนี้ยทีนี้มีอยู่วันนึงเนี่ยก็คือเหมือนหม่าม้าของคุณทอมอ่ะเขามาบอกว่าถามจริงๆอยากโตจากธุรกิจนี้ไหมม้าถามบอกก็อยากมา
อืม อืม <chuckles> ผมม้ามาแบบจริงจังมากครับ
อ่าม้าก็ถามแล้วผมก็ถามเออม้าช่วยให้คำแนะนำหน่อยได้ไหมว่าอะไรที่ทำให้แบบผมมาเติบโตนี้ม้าก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยม้าว่าเท่าที่ม้าคุยม้าสัมผัสอะเราเป็นคนดีเราเป็นคนมีความสามารถนะแต่เรื่องนึงอะม้าว่าคนมันไม่กล้าคุยกับเราหรือเปล่าเราไม่ค่อยยิ้มเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็แบบคนไม่ค่อยกล้าคุยกับเราแต่เขาอยากคุยกับเรานะเอาเราต้องทำอะไรยิ้มเยอะๆเดี๋ยวก็โตแล้วคือผมก็นั่งคิดมันง่ายขนาดนั้นเลยว่ะแค่ยิ้มมาขอเรื่องนึงเชื่อมาขอให้ยิ้มเยอะๆไหนๆผู้ใหญ่เขาอะแนะนำเรามาเราก็ต้องเชื่อเราอย่าไปดื้อกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอะแล้วยังไงต่อดีแล้วทำยังไงให้คนมารู้ว่าเราอะไม่ได้เป็นคนแบบเครียดอะไรเงี้ยแต่จริงๆถามว่าผมเป็นคนตลกไหมผมไม่ได้เป็นคนตลกแต่ผมรู้สึกว่าเอออย่างผมก็รู้สึกทำยังไงดีผมก็เลยเริ่มรู้สึกอ่าเริ่มฟังฟังเหมือนกับคลิปตลกเริ่มเข้าใจว่าเวลาตลกมันพูดยังไงอะไรเงี้ยไปโรงเรียนคอร์สให้มันพูดตลกต้องมีแบบมุกหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า นี่โรงเรียนคอร์สด้วยเหรอครับพี่
ไปถามคน มีมีมี
นี่ นี่คือแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองขั้นสุดเลยนะฮะ
ใช่เวลาเขาว่าตลกอ่ะแรกๆเราก็รู้สึกว่าเราพยายามก่อนก่อนที่ไปเรียนอ่ะมันก็แบบมันก็ไม่ได้อ่ะมันกลายเป็นเราตลกฝืนอะไรเงี้ยคนมันก็หัวเราะบางคนก็บอกก็เพราะมึงตลกฝืนนี่แหละมันเลยตลกแต่เรารู้สึกเราอายเหมือนกันอ่ะเหมือนมันเราแสดงเรื่องโง่ๆของเราออกมาอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่าเออช่างมันถ้าเราต้องการแบบเปลี่ยนให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนผมก็ไปคุยกับเซียไปคุยกับคุณเกมที่เป็นพิธีกรว่าเฮ้ยทำไงให้มันตลกวะเขาบอกว่ามึงตลกไม่ได้หรอกไม่ต้องพยายามผมก็รู้สึกว่าไม่ได้
ไม่ธรรมดาเลยนะ อืมครับ อืม <chuckles> แรงต้านเยอะมาก
เนี่ยตลกไม่ได้หรอกมึงไม่เข้าใจว่าต้องเล่นมุกยังไงมึงไม่รู้หรอกผมก็บอกไม่ได้งั้นเราต้องฟังสื่อที่เกี่ยวกับเรื่องตลกตลกเยอะๆเราดูมุกดูอะไรเงี้ยเราก็ฝึกเล่นแรกๆมันก็ดูขัดๆกับเราอะ แต่พอเราเล่นไปเราก็ลองมานั่งฟังตัวเองพูดเออมันก็ตลกว่ะมันไม่ตลกมันคือมันมันเล่นไม่ตลกอ่ะแต่มันไอความไม่ตลกก็คือความตลกของเราแล้วผมรู้สึกว่าเออก็ทำไปก่อน
อืม
และอีกเรื่องนึงผมว่าทำยังไงดีให้คนน่ะภายนอกเข้าใจว่าเราอ่ะไม่มีอะไรผมรู้งั้นเราต้องฝึกเล่นมุกลงอินเทอร์เน็ต
อืม อ่าอ่า
ลง Facebook อย่างเงี้ยอย่างมุกแรกผมจำได้เลยผมผมก็ถามภรรยาว่าเออเล่นมุกอะไรดีอะไรเงี้ยภรรยาผมอย่าไปทำเลยมันทุเรศอะไรเงี้ย
<chuckles> อ่ะ
มันมันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกอะไรเงี้ย
ขัดขัด character สุด
ผมก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น ผมก็นั่งนั่งคิดคิดวันนั้นนั่งนั่งคือเราพอเราอยากจะคิดอะไรอ่ะเราก็พยายามคิดคิดเสร็จปุ๊บ
ๆอืม
เขาบอกว่าถ้าไม่อยากดำให้นั่งในร่มผมก็โพสลงไปทำท่าตลกตลกของผมไปโหคนกดไลค์บานเลยเป็นพันคนเลย
เอา work อะไรอย่างงี้
จากจากแบบ คือผมรู้สึกอ้าวปกติคนไม่ค่อยกดไลค์อ่ะจริงๆผมว่าคนที่เขากดไลค์ให้เราอ่ะเขาไม่ได้แบบมาอะไรหรอกเขารู้สึกว่าเรามีมุมนี้ด้วยเหรอวะเรารู้สึกอ้าวแปลว่าคนอ่ะ
อ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อ่ามาเราก็เลยเริ่มหามุกมาเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็น character ของเราอีกแบบนึงว่าคนรู้สึกว่าเออจริงๆเราก็แบบไม่ได้เป็นคนซีเรียสนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วผมรู้สึกว่าเออดีอย่างน้อยคนจะเข้าใจว่าเราไม่ได้แบบเป็นคนตึงๆมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เหมือนการ rebrand ใช่ไหมฮะ สไตล์เนี่ย
ใช่ใช่เลย
เราอาจจะดูโหดๆ อันนี้ก็จะกลายเป็นแบบโค้ชซิงของประชาชนละ คือคุยได้ละ คนก็จะกล้าคุยกับเรามากขึ้น แล้วได้ผลไหมครับพี่ซิง
ใช่
หลังจากนี้คนเข้ามาคุยกับเราดีขึ้นไหม หรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
เขาก็กล้าคุยกับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็พอเขาคุยเขาก็แบบมีหลายหลายๆคนนะอย่างเช่นเพื่อนหม่าม้าคนนึงที่เข้ามาทำธุรกิจ Legacy อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเชื่อป่ะตอนแรกเออพี่อะเห็นโค้ชซิงอะหมั่นไส้มากๆเลยรู้ป่ะแบบเดินผ่านผู้ชายเลยแม่งขี้เก๊กแม่งไม่ยอมยิ้มอะไรอย่างเงี้ยผมบอกจริงอะที่ผมมาไม่มีอะไรเลยแต่ผมมาไม่กล้าแบบสบตาคนอันนี้ผมพูดออกสื่อเลยนะคุยได้แต่ผมแค่แบบอายต่อการสบตาคนปัจจุบันก็ยังเป็นคือพอเราไปมองมากอะเราก็แบบเรากลัวการมองหน้ากันอะมองจ้องตาเราเป็นคนจ้องตาคนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามหลบแล้วไม่ค่อยยิ้มอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเออพอคุยแล้วโค้ชซิงก็ไม่มีอะไรนี่หว่าก็โอเคนี่พี่โอเคมากเลยแต่พี่แบบเจอแวบแรกพี่รู้สึกพี่ไม่โอเคเลยอะไรเงี้ย
อ่า หน้านิ่งมาก อืมอืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ต้องพัฒนาในเรื่องของการยิ้มการอะไรมากขึ้นเลย
ครับครับ เรียกว่าโค้ชซิงคือเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบในทุกมิติเลย เรื่องของรูปร่าง เรื่องความคิด ไหนจะเรื่องมุกตลกอีก ซึ่งผมว่าไอ้มุกตลกนี่เปลี่ยนแปลงยากมากเลยนะฮะ คือใครที่แบบเป็นคนไม่ได้ตลกแต่เกิดอะ จะมาเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ง่ายเลย พี่ซิงมีแบบเทคนิคอะไรอะ ที่ทำให้ตัวเองก้าวจากจุดที่แบบ คือยึดติดกับเรื่องแบบเนี้ย ที่แบบเป็นคนเดิมๆอยู่แล้วอะ จนถึงขั้นแบบเปลี่ยนได้ทุกด้านขนาดนี้อะฮะ อะไรที่ทำให้พี่ซิงก้าวออกมาได้ขนาดนั้น
คือแรกๆเลยผมมองว่าเราอ่ะต้องแบบเป็นคนฟังคนน่ะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนแบบนี้แล้วเราก็ไม่เอาใครอ่ะคือหลายๆคนที่มันเป็นอุปสรรคคือเหมือนเขามองว่าก็เราก็เป็นแบบเนี้ยเราไม่สนใจใครอ่ะทำไมอ่ะแต่ผมมองมองว่าเฮ้ยเรากำลังทำงานกับผู้คนถ้าเราไม่ฟังคนเราจะไปฟังใครวะก็เขา
อืมอืมอืม อืม
feedback เรามาถ้าเรายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเขาก็บอกก็นี่ไงก็เป็นแบบนี้ไงใครเขาอยากคุยกับเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราเราก็แค่อยากเป็นหนึ่งคนที่ไม่มีอะไรเป็นคนดีอยากสำเร็จ ซึ่งถ้าเขา feedback มาเราก็เราก็ต้องทำถ้าเป็น feedback ที่มันเป็นเชิงบวกผมทำหมดเลย อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอออันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเปลี่ยนแปลงคือผมอะไม่ได้ตั้งต้นว่าจะทำได้หรือไม่ได้มันจะใช่เราหรือไม่ใช่เรามันจะเสีย look หรือไม่เสีย look ผมไม่ได้คิดอะไรเยอะผมแค่มองว่าถ้าอะไรที่มันทำแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีเราทำหมดถ้ามันไม่ทำให้เรารู้สึกผิดกฎหมายมีคนมาว่าเราเหมือนเราไปทำให้คนอื่นทุกข์ใจผมจะไม่ทำแต่ถ้าเป็น feedback ที่มันรู้สึกว่ามันเป็นการไปต่อเป็นเชิงบวกผมทำหมดเลยต่อให้ผมไม่เก่งผมก็ต้องพยายามฝึกแล้วผมจะรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเราทำได้ไม่ได้เราก็ทำให้เขาดูแล้วว่าเราก็พยายามเปลี่ยนตามคำแนะนำทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราอายุเยอะกว่าเราหรือเท่าเราหรืออาจจะแบบไม่ได้มีตังค์เท่าเรา
อืม อืมอืมอืม
ผมทำฟังหมดเลยผมไม่ได้เป็นคนดื้อขนาดนั้นไงอันนี้แหละมันทำให้ผมถึงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
อืม เท่าที่ผมจับใจความก็คือหมายความว่าเวลามันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราดีขึ้นไหมชีวิตเราจะดีขึ้นไหมถ้ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะทำไปเถอะไม่ต้องไปดื้อมากใช่ไหมฮะ
บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าการสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะส่งผลดีหรือไม่ดีในอนาคตแต่ผมยืนยืนหลักไว้ก่อนว่าขอให้เป็นเรื่องที่ทำแล้วอ่ะมันไม่ผิดต่อใครไม่ทำให้ใครทุกข์ใจเพราะบางทีเราเราไปคำนวณผลอนาคตไม่ได้ไงแต่ขอให้เป็นเรื่องดีไว้ก่อนทำได้หมดเลย
อืม อืม อืมอืม อืม ก็ที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนน่ะอาจจะรู้จักโค้ชซิงในนามคนแบบที่เป็นยุคก่อตั้งของรีบอร์นหรือว่าถ้าพูดถึงรีบอร์นก็นึกถึงโค้ชซิงนี่แหละนะฮะผมอยากจะถามโค้ชซิงว่าแล้วจริงๆก่อนที่จะมาเป็นรีบอร์นอ่ะโค้ชซิงผ่านอะไรมาบ้างเพราะตอนที่จะเซตรีบอร์นขึ้นมาเนี่ยผมรู้เลยว่ามันมันไม่ได้ง่ายนะฮะที่ทำให้สินค้ากลุ่มนี้หรือว่าคอนเซ็ปต์แบบนี้มันได้รับความนิยมหรือว่าให้ทุกคนยอมรับ ช่วงแรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเราต้องยอมรับว่าในช่วงแรกๆครับคนส่วนมากเข้ามาเขาก็อยากเหมือนกับขายสินค้าราคาที่มันแบบไม่ได้สูงมากแล้วก็อีกเรื่องนึงคืออยากทำเรื่องของสกินแคร์อะไรเงี้ยซึ่งต้องยอมรับว่าช่วงแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องของสกินแคร์แล้วผมก็ไม่ได้ขายของเก่งแต่ทีนี้เนี่ยผมตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเออผมมีมุมมองว่าผมไปหาหาข้อมูลทางการตลาดมาว่าเออตลาดสุขภาพเนี่ยเป็นตลาดที่เติบโตเราไม่มีทางตกแล้วผมก็มองว่าเทรนด์อะไรกำลังมาแล้วรู้สึกว่ามันทำได้แล้วเราก็มองว่าเออตลาดลดไขมันเนี่ยแหละมันใช่แล้วถ้าใครเข้าใจเหมือนเราหาข้อมูลเหมือนเราอ่ะเขาจะอยากทำ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกพอผมมาคุยไงไม่ว่าจะคุยกับเหมือนโค้ชของผมหรือว่าไปคุยกับพี่วันอย่างเงี้ยหรือว่าคุยกับผู้นำในกลุ่ม
อืม
Legacy อ่ะไม่มีใครเห็นด้วยเลยเขาบอกว่ามันไม่
ครับ
work หรอกราคามันสูงจะทำได้หรอตลาดไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้โกรธอะไรอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคือความท้าทายผมก็ตั้งโจทย์ว่าเอ๊ะเฮ้ยทำยังไงดีวะไม่ใช่แค่พี่วันหรือว่าผู้นำคนอื่นนะครับตอนแรกทีมผมก็ไม่ได้คิดเหมือนผมไงมันเหมือนกับว่าทุกคนอ่ะทำแบบเนี้ย
อ่า ไม่มีใครเห็นด้วยเลย
แล้วผมเป็นคนเดียวที่ผมไม่คิดไม่เหมือนคนอื่นแล้วผมรู้สึกว่าความคิดที่เราหาข้อมูลมาเราไม่ได้คิดจากอารมณ์ไงเราไม่ใช่คนดื้อที่ว่าเราอยากทำแบบนี้เราต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยแต่เราบอกข้อมูลที่เราหามามันก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนี่หว่าแต่ทำไมคนคิดไม่เหมือนเรา
อืม เรามั่นใจด้วยเหตุผล
อ่าแต่ทีนี้คือผมว่าคิดนั่งคิดแล้วทำยังไงให้คนอ่ะคิดเหมือนเรา แบบเขาเชื่อเราอ่ะไม่ใช่แบบว่าต้องโดนเราบังคับเขาเชื่อด้วยเรื่องของเหตุผลน่ะหนึ่งคือผมก็มองว่าอ่ะเรื่องแรกอ่ะเราทำให้ดูก่อน
อืมอืมอืม อ่า
ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันถูกต้องมันเติบโตได้มันทำตลาดได้มันยังคงโตต่อเนื่องอ่าพอเราเป็นแบบอย่างเราก็ต้องหาหาคนที่คิดเหมือนเรา
อืม
หาคนที่แบบว่าเชื่อเราอ่ะแล้วยอมทำตามซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกๆเนี่ยผมก็เหมือนกับไปเหมือนปรึกษาคุณทอมปรึกษาคุณนุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ได้เห็นภาพแล้วตอนนั้นเองผมก็ยังเป็นเหมือนกับผู้นำที่ยังไม่ได้เป็นเข็มสูงมากผมมองว่าเออเรื่องนึงก็อาจจะเป็นมีส่วนที่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าตกลงได้หรือไม่ได้ไม่รู้ผู้นำคนอื่นคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะโดยส่วนมากเขาต้องฟังเสียงส่วนรวมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็เลยพยายามคุยว่าเออเนี่ยผมก็เลยคิดทำยังไงดีวะที่ทำให้เขาคิดเหมือนเราผมก็นั่งคิด อ่ะงั้นเริ่มต้นนะผมก็ต้องไปขายไอเดียให้คุณทอมก่อนธุรกิจนี้มันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เริ่มต้องไปสอนคุณทอมเนี่ยกินอาหารออกกำลังกายพอเขาหุ่นเริ่มดีขึ้นเขาก็ต้องเริ่มอินเหมือนผม
ครับ อ่า เริ่มเชื่อละ
อ่ะพอมันอ่ะมันก็มาตามนั้นจริงว่าเออเฮ้ยเขาเริ่มอินเว้ยพอเริ่มอินก็รู้สึกเออมันเป็นไปได้อ่ะเขาก็จะเขาเริ่มเข้าใจผมละมันเริ่มมีคนทักมันเริ่มจะขายได้แต่คุณทอมเขาไม่ได้อยากขายของแต่เขามองที่ธุรกิจแม่งเดินได้ว่ะมีคนมาทักเสร็จปั๊บอ่ะตอนแรกพี่นุ๊กก็ไม่เห็นด้วยผมก็ต้องไปคุยเรื่องอาหารให้พี่นุ๊กฟังไป train พี่นุ๊กออกกำลังกายอ่ะต้องสปอนเซอร์เขาบอกมันต้องสปอนเซอร์วัวหัวก่อนอ่ะ
อืม สปอนเซอร์พี่นุก อ่า
พอพี่พี่นุ๊กอินละอ่ะพี่นุ๊กเริ่มเห็นด้วยเสร็จปั๊บทำไงดีให้พี่วันเห็นเหมือนกูว่าเนี่ยอ่ะงั้นต้องไปคุยกับพี่วัน
สปอนเซอร์พี่วันต่อ
พยายามค่อยๆไปแทรกแซงพี่วันครับพี่วันต้องเริ่มลดไขมันนะครับพี่วันต้องลดลดไม่ยากพี่ว่าพี่ลดยากพี่ชอบกินน้ำตาลพี่ชอบกินช็อกโกแลต เราต้องให้ความรู้เรื่องโภชนาการนะครับเราให้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็บอกว่าถ้าพี่วันลดนะมันคือ character หนึ่งเลยที่ธุรกิจเครือข่ายอื่นนะทำไม่ได้เหมือนเรานะที่ต้องลด
มันพรูฟเลยแหละ
พี่เชื่อผมอ่าซึ่งพอผมขายไอเดียพี่วันก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะดีนะจริงๆผมว่าเป็นดีที่ว่าผู้นำเราอ่ะเขาเป็นคนที่เป็นแบบอย่างเรื่องของการปรับตัวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ลองทำดูความดูเขาว่ามัน work พอ work เสร็จปั๊บผมมองว่าแล้วทำยังไงดีวะให้ sideline ที่เป็นผู้นำเหมือนเราคิดเหมือนเราก็คือผมก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะคือการที่เราโตจากกลุ่มของเราอ่ะมันอาจจะพูฟยากว่าคนส่วนมากจะต้องคิดเหมือนเราเราต้องหาคนภายนอกที่ไม่ใช่กลุ่มเราแล้วทำให้เขาเติบโตซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อคุณตีตีเบิร์ดเนี่ยเขาก็บอกเขาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอยากหาเทรนเนอร์นะครับที่เขาเนี่ย
อืม เข้าทางเลย
อ่าผมบอกแล้วตอนนั้นผมไม่ได้สนิทกันด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็แบบทำไงตีแม่งโพสละเนี่ยแหละแล้วตีเป็นผู้นำด้วยผมรู้สึกว่าถ้าผมมาช่วยตีได้มันน่าจะเป็น case study ว่าเนี่ยผมทำแบบเหมือนกับผมเปลี่ยนแปลงรูปร่างเขาได้แล้วเขาเติบโตจากตลาดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยทักไปหาเขาบอกว่าอยากจะแบบ train ให้แต่มันมีเงื่อนไขเดียวว่าคือต้องฟังที่ผมบอกเขาบอกว่าเขาอยากได้เทรนเนอร์ผู้หญิงผมถามว่าทำไมอยากได้เทรนเนอร์ผู้หญิง
อืม
ผมบอกว่าตกลงอยากได้กล้ามอยากได้นมเขาบอกว่าอยากได้กล้ามถ้าอยากได้กล้ามต้องกูนี่ผู้หญิงช่วยมึงไม่ได้นะครับ เขาเขาก็บอกว่าเออเออก็ได้ก็ได้อะไรเงี้ยที่ตอนนั้นตอนนั้นคือก็ไม่ได้สนิทกันผมบอกตีว่าถ้าเชื่อผมอะยังไงรูปร่างดีขึ้นแล้วตลาดโตแน่นอนซึ่งตอนนั้นจริงๆตีก็แค่อยากรูปร่างดียังไม่ได้สนใจเรื่องตลาดอะไรเงี้ยแต่พอทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้คุยได้ train เรื่องการออกกำลังกายผมก็พยายามพูดว่าตลาดดีๆยังไงเนี่ยพูดทุกวันพูดทุกวันคือตอนก่อนเวลาคนมองเข้ามาใน Legacy เขาจะมองว่าคนที่มีกล้ามอ่ะจะมีแค่ผมคนเดียว
อืม
ซึ่งเหมือนกับคนอื่นมันก็แบบเหมือนตั้งโจทย์ให้ผมอยู่แล้วไงผมเป็นคนนักแก้โจทย์ในในตั้งโจทย์ใช่ไหมจะแก้โจทย์ให้ดูต่อไปคน Legacy ต้องหุ่นดีทั้งบริษัท
อืม
ผมก็ต้องหาตัวที่คล้ายๆผมก่อน
เป้าหมายใหญ่เลยคราวนี้
อ่าอ๋อเนี่ยมึงตั้งโจทย์ใช่ไหมอ่าได้เลยเดี๋ยวจะแก้โจทย์ให้อะไรเงี้ยโจทย์ที่คนอื่นทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยเขาพอพูดมาอย่างนี้ปุ๊บผมก็เริ่มเริ่มจากตีก่อนพอตีเห็นด้วยปั๊บแล้วตอนนั้นคือตอนที่ตีเห็นด้วยปุ๊บตีดึงพี่ชมพู่มาด้วยผมก็ได้โอ้ยได้ได้
อ่ะ
founder มานี่ที่สุดของที่สุดละเพราะถ้าพี่ชมพู่มาด้วยนี่งานง่ายเลยถ้าพี่ชมพู่เห็นด้วยจบเลยแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าการซื้อใจพี่ชมพู่ได้อะเราต้องโชว์ความจริงใจให้เห็นว่าเออเราพยายามช่วยจริงๆเราต้องเป็นคนไม่มีอะไรเราไม่ได้แฝงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงพี่ชมพู่เขาก็เห็นความตั้งใจของเราเขารู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ไม่ได้อยากแบบหุ่นดีนะเขาก็มีลูกสามคนแล้วนะเขาไม่มีปัญหากับเรื่องของความรักเลยนะรายได้เขาก็เยอะนะอะไรเงี้ยผมก็พยายามพูดว่าพี่เชื่อผมว่าถ้าพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะองค์กรพี่จะเติบโตมากกว่านี้เขาเห็นพี่เป็นแบบอย่าง
โอ้ย ครับ อ่า อืม ครับ
พี่ชมพู่แกก็เลยเอาด้วยผมก็เลยได้ได้ได้ตัวอย่างเนี่ยเป็นแบบทั้งผู้ชายคนนึงผู้หญิงคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครบเลยครบสูตร
แล้วพอพอเราแล้วเราก็พยายามคุยกันแล้วเราก็ช่วยกันเนี่ยในการทำตลาดลดไขมันคือเราก็มีการคุยกันว่าทำยังไงอ่ะ ทำให้คนใน Legacy อ่ะคิดเหมือนเรา เราก็ต้องคิดว่าทำยังไงถ้าทุกคนน่ะขายได้เหมือนเราเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้เหมือนเราเติบโตได้เหมือนเราคนก็จะต้องอยากทำตลาดนี้ ซึ่งเราก็ค่อยๆไปคุยแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มจนปัจจุบันก็เลยเติบโตขึ้นมากแต่ถามว่าช่วงแรกผมเจออุปสรรคเยอะไหมเยอะเพราะทุกคนไม่เห็นด้วยผมต้องแบบบินไปพูดตามต่างจังหวัดต่างๆทั้งนั้นที่ส่วนมากอ่ะผมพูดตรงเลยผมมี downline ต่างจังหวัดเลยบางจังหวัดที่ไปต้องเสียเงินเองก็ต้องไปนะเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมทำวันเนี้ยเพื่ออนาคตมันต้องเติบโตกว่านี้แล้วผมไม่ได้มองว่าตัวเองเติบโตหรือไม่เติบโตผมแค่มองว่าถ้าคนทั้ง
อืม
Legacy เติบโต มันคือสิ่งที่พี่วันเนี่ยอยากได้มากกว่าเพราะถ้าทุกคนเติบโตเราก็ต้องเติบโตออกมาแค่คิดแค่นี้แค่ง่ายๆ อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนเราเท่านั้นเองมันก็เลยค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบทุกวันนี้มันก็คือมันก็เติบโตกันทุกคน
อืม คืออย่างพี่ซิงเนี่ยก็คือเห็นเวลาเห็นปลายทางชัดเจนแล้วว่าอ่ะโจทย์มันต้องแก้แบบเนี้ยระหว่างทางอะไรพี่ซิงก็ไล่ทำหมดเลยต่อให้บางอย่างเล็กๆน้อยๆมันอาจจะแบบไม่ได้ประโยชน์โดยตรงกับเรานะแต่ก็คือปลายทางมันชัดเจนมากๆละใช่ไหมฮะยังไงก็ต้องแบบฝ่ามันไปให้ได้อยากให้พี่ซิงฝากอะไรนิดนึงสำหรับคนที่ตอนนี้อาจจะมีเป้าหมายอะไรหลายๆอย่างอยู่เช่นเหมือนอย่างพี่ซิงอะฮะเวลาพี่ซิงมีเป้าหมายหลายๆอย่างพี่ซิงก็จะฝ่าฟันไปให้ได้จนถึงจุดๆนั้นเวลาคิดว่ามันใช่แล้วเนี่ยก็จะไปให้ได้เลยอยากให้ฝากถึงคนที่กำลังมีเป้าหมายบางอย่างที่เขาอะคิดว่าใช่ละแต่ตอนเนี้ยแบบท้อเหลือเกินหรือว่าเจออุปสรรคเยอะเหลือเกินอย่างพี่ซิงก็อุปสรรคเยอะมากเลยฝากอะไรของเขาหน่อยได้ไหมฮะว่าต้องทำยังไงต้องคิดแบบไหนเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้
ครับก็จริงๆแล้วผมมองว่าเรื่องแรกเลยเนี่ยหลายๆคนน่ะชอบมาถามผมว่าเฮ้ยชีวิตดูเหมือนโอเคอยู่แล้วคืออาจจะเป็น character ที่เราดูโอเคในปัจจุบันน่ะแต่ถามว่าในชีวิตผมอะผมเคยลำบากมากๆไหมเคยคือจริงๆตอนที่ผมเรียนอยู่มัธยมอะคือพ่อผมมาล้มละลายนะครับซึ่งจริงๆแล้วตอนนั้นผมแบบลำบากมาก คือเราคิดง่ายๆคือเหมือนปกติพ่อแม่เลี้ยงเราดูเราดีจนมีอยู่วันนึงจะเขาล้มละลายปั้งเราไม่มีเงินใช้ แล้วเราก็ไม่เคยทำอะไรเองเลยในชีวิตเงี้ยเราก็ไม่เคยต้องลำบากหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นช็อตที่ทำให้เราอะแบบช็อกที่สุดในชีวิตแล้วล่ะแล้วเป็นจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตละแต่ถามว่าเป็นความผิดพ่อแม่เราไหมผมว่าไม่เพราะมันคงไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกลำบาก แต่บางทีเหตุที่เกิดขึ้นเพราะตอนนั้นเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของต้มยำกุ้งด้วยแต่ผมก็มานั่งนึกย้อนว่าตอนนั้นน่ะมันแย่มากๆจนผมไม่มีเงินที่จะเรียนต่อซะด้วยซ้ำนะตอนนั้นน่ะแล้วผมคิดยังไงทำยังไงทำไมผมอะชีวิตค่อยๆดีขึ้นผมมองว่าเราอะต้องมีทัศนคติหนึ่งคือทัศนคติบวกหรือ can do attitude ที่พี่นุกสอนเราเสมอว่าเฮ้ยเราอะบางทีอะมันจะมีเหตุการณ์ที่เราควบคุมได้ กับเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ไอเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้อะเราต้องไม่ต้องคิดถึงมันก่อน
อืม
แต่เราต้องถามตัวเองว่าเราควบคุมอะไรได้ก่อนแล้วเราค่อยๆทำมันในเรื่องที่ดีๆก่อน
อืม
ซึ่งผมมองว่าถ้าเราเป็นหนึ่งคนน่ะที่มองบวกคิดบวกแล้วพยายามแก้ปัญหาที่เราทำได้ในแต่ละวันให้ได้ก่อนแล้วพยายามพัฒนาตัวเอง มีคนแบบพยายามมองถึงเป้าหมายที่เราอยากได้แล้วค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ ถามว่ามันมีท้อไหมในแต่ละวันผมบอกตรงๆนะทุกชีวิตมันต้องมีท้อในทุกวัน ต่อให้เราไม่ใช่ลิงเราก็ต้องมีท้อ นะครับแต่คำถามคืออะไรคือเราต้องมองว่าเออเนี่ยแหละความสำเร็จอ่ะมันมักจะมาด้วยปัญหา ถ้าความสำเร็จไม่มีปัญหาไม่เรียกว่าความสำเร็จ เพราะความสำเร็จกับปัญหามันจะมาควบคู่กันความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ปัญหามันก็ต้องใหญ่ตามผมว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้องถ้าเราคิดแบบนี้จะรู้สึกสบายใจมันคือความท้าทายในชีวิตเพราะความสำเร็จอะไรมาที่มันได้มันมาด้วยง่ายๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องความสำเร็จแต่ความสำเร็จอ่ะมันต้องผ่านเรื่องราวที่ที่มันไม่เป็นใจมา ผ่านเรื่องราวที่เราควบคุมไม่ได้แล้ววันที่เราสำเร็จอ่ะอ่าเราจะภูมิใจผมเลยมองว่าถ้าถามผมให้คิดยังไงผมมองว่าให้คิดบวกและให้คิดถึงคนที่เขาเหมือนเราเขาคิดยังไงคนที่แย่กว่าเราเขาทำยังไงให้เขาผ่านมันมาได้หรือบางทีจุดที่เราดีเราว่าแย่อาจจะมีคนที่แย่กว่าเราหรือบางทีเราอ่านหนังสือหรือฟังคลิปของคนสำเร็จก็ได้เพราะผมเห็นนะคนรวยบนโลกไม่มีใครนอนมาเขาผ่านอุปสรรคมาทั้งนั้นจนมามากๆแล้วค่อยๆรวยมาซึ่งถ้าเรามองเรื่องพวกนี้เสพแต่เรื่องดีๆเราจะเป็นหนึ่งคนที่ผ่านมันไปได้เราจะเป็นเลเจนด์เป็นตำนานของคนในครอบครัวเราของคนในรอบๆตัวเราได้นะครับผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ว่าจริงๆแล้วผมอาจจะยังแบบไม่ไม่ได้แบบร่ำรวยเหมือนเศรษฐีทั่วๆไปหรืออะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าทุกๆคนน่ะจะเป็นไอดอลของทุกคนได้อยู่แล้วนะครับเราแค่มองเรื่องบวกๆทำเรื่องดีๆเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นเอง
มันต้องมี story ผมอยากจะถามเพื่อนๆที่กำลังดูไลฟ์อยู่นะฮะ ให้ลองตอบดูว่าเป็น choice ไหนนะครับคำถามก็คือโค้ชซิงเนี่ยกลัวอะไรมากกว่ากันระหว่าง choice หนึ่งนะฮะกลัวผีและ choice สองกลัวภรรยาเพื่อนๆสามารถกดหนึ่งเพื่อเลือกกลัวผีแล้วกดสองเลยในช่องคอมเมนต์นะฮะเพื่อเลือกกลัวภรรยาได้เลยผมมีเวลาให้สิบห้าวิ อ่ะลองดูสีหน้าโค้ชซิงดีๆลองสบตาภรรยานิดนึงครับพี่ซิงฮะ อ่ะ <laughs> ลองดูนะฮะระหว่างกลัวผีกับกลัวภรรยานะครับ choice ข้อหนึ่งข้อสองกลัวอะไรมากกว่ากัน ผมให้เวลาตอบคำถาม อ่ะโค้ชซิงเฉลยเลยแล้วกันครับกลัวอะไรมากกว่ากันระหว่างกลัวผีหรือกลัวภรรยาฮะคำตอบคือ
ผม ไม่กลัวภรรยาไม่กลัวภรรยาไม่กลัวภรรยา
ไม่กลัวภรรยา
ครับเพราะผมเคารพเคารพเคารพภรรยา อ่า
อ๋อนะฮะแปลว่าคำตอบที่แท้จริงก็คือ
นะครับ จริงๆกลัวผีนะครับกลัวมากด้วย
เพราะอะไรครับโค้ชซิง
ผมว่าอาจจะเป็นเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยเราโดนพี่เลี้ยงเราเนี่ยปลูกฝังมาว่าแบบนอนดึกเดี๋ยวผีมาอำมาอะไรเงี้ยจนเหมือนกับพูดกับเราบ่อยๆจนเรากลัวแล้วพอเรากลัวปุ๊บเนี่ยมันก็มีประสบการณ์หลายๆครั้งที่บางทีคนเนี่ยชอบแกล้งเราเช่นพี่สาวผมมามาปิดประตูปิดไฟปุ๊บแล้วดึงล็อกประตูไว้แล้วดึงไม่ให้ดึงออกอ่ะเป็นประตูไม้สักเลยนะก็บอกว่าเวลาเรากลัวอะไรอ่ะเราจะมีพลังบางอย่างข้างในอ่ะเราถีบปั้งเดียวตอนเด็กๆเลยนะ
อืม การด้วย อ่าอ่าอ่า อะดรีนาลีน
ประตูหักเลยอ่ะแล้วเราก็ออกมาพี่สาวงงเลยออกได้ยังไงวะเนี่ยอันนี้คือครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยตอนนั้นผมไปอยู่อเมริกาเหมือนกับพี่ที่เขาเป็นเจ้าของร้านน่ะเขาบอกให้เราเนี่ยลงไปเอาของตรง basement หรือใต้ดินหน่อย
อ่ามืดมืด
แล้วเขาก็แบบปิดไฟมาเลยแบบเปิดไฟไม่ได้ด้วยวันนั้นอ่ะเราก็กลัวมากเลยอ่ะผมก็เลยบอกภรรยาผมว่าคุณจินเนี่ยบอกให้ไปกับเราเป็นเพื่อนเราหน่อยอะไรเงี้ยค่อยๆเดินไปแล้วก็ถือไฟฉายลงไปใต้ดินเขาให้ไปยกลังน้ำมีเหมือนกับเจ้าของร้านแอบอยู่จะมาแบบเหมือนเป็นผีแล้วมาหลอกเราอ่ะเราถือถือมาถือทั้งลังเลยนะแล้วเขาทำผีออกมาปุ๊บผมเอาลังเนี้ยฟาดใส่หน้าตั้มเลยอ่ะแล้วผมก็ผมก็จริงก็วิ่งหนีเลยนึกว่าผีจริงอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบเจ้าของร้านโดนลังฟาดเพราะมาหลอกผม
ครับ เจ้าของร้านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับพี่ตอนนี้
มีชีวิตอยู่แต่ก็เจ็บหนักสาหัสอยู่เหมือนกันนะครับก็โทษอะไรผมไม่ได้นะครับเพราะผมนึกว่าเป็นผีจริงๆ
โอเคก็หลายๆคนน่าจะได้คำตอบไปแล้วนะฮะว่าโค้ชซิงกลัวอะไรมากกว่ากันนะฮะก็กลัวผีแต่เคารพภรรยานะครับก็น่าจะคลายความสงสัยให้กับหลายๆคนได้โอเคนะฮะวันนี้ก็ได้ไอเดียอะไรดีๆไปเยอะเลยนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งโค้ชซิงแล้วก็พี่จินมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ